คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณอ้อมมาพร้อมกับประสบการณ์ตรงของคุณอ้อมในช่วงที่ไปบ้านแฟนที่ต่างจังหวัดแล้วก็ได้พบเจอกับเหตุการณ์แปลกๆเหตุการณ์เนี้ยย้อนกลับไปประมาณสัก1 ปีที่ผ่านมา คุณอ้อมมาพร้อมกับเรื่องของรอยน้ำปริศนาครับมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่2กันเลยครับสวัสดีครับคุณอ้อม
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับผมคุณอ้อมตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อยู่แถวบางซื่อค่ะ
อยู่ที่แถวบางซื่อนะคุณอ้อมเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังไม่เคยค่ะ
นี่คือครั้งแรกที่เราได้คุยกันปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ย้อนหลังค่ะ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังเนาะมาวันนี้มาคุยกันแบบสดๆเหตุการณ์ที่คุณอ้อมจะมาเล่าให้พวกเราฟังต่อไปนี้นะฮะมันย้อนกลับไปประมาณสัก1
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
รอยน้ำปริศนาที่ว่านี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ค่ะอันนี้ต้องขอสวัสดีคุณแจ็คก่อนนะคะ
ครับ
ก็ อันนี้เราเอ่ยถึงจังหวัดได้หรือเปล่าคะ
ได้สิครับ
ได้เนาะก็เหตุเกิดมันก็คือที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะก็
ครับ
พอดีว่าเดินทางอันนี้ได้ยินเสียงชัดใช่ไหมคะ
ตอนนี้ใช้ small talk อยู่ใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ได้ใช้ค่ะ
งั้นถือโทรศัพท์นิ่งๆไว้
โอเคค่ะ
โอเคจ้า
ก็พอดีว่าที่บ้านแฟนนะคะเขาก็จะเป็นคือเขานิยมทำนากันเนาะแล้วก็
ครับ
ตัวแฟนกับเราจะอยู่ที่กรุงเทพ ค่ะก็พอดีวันนั้นมีโอกาสไปพักผ่อนไปเที่ยวเนาะไปเยี่ยมครอบครัวค่ะเป็นวันหยุด
เดี๋ยวนะคุณอ้อมเสียงมันเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบานิดหนึ่ง
ก็ โอเคค่ะอันนี้ชัดไหมคะ
มันอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยถูกต้องครับผม
โอเคค่ะ
จ้ะ
ก็พอดีว่าจะไปพักผ่อนกันเนาะไปเยี่ยมญาติอะค่ะไปบ้านแฟนไปเที่ยว
เดี๋ยวนะ
ก็
<laughs> เดี๋ยวนะตอนนี้คุณอ้อมใช้ speakerphone ไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะใช้ถือปกติเลยค่ะหรือว่าเป็นเสียงพัดลมหรือว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวผม จะรบกวน
จะหลบ
เอาพัดลมออกห่างๆจากไมโครโฟนโทรศัพท์นิดนึงได้ไหมฮะ
อ๋อได้ค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะโอเคอันนี้ชัดนะคะ
รบกวนนะ ถือนิ่งๆเสียงเท่านี้ตลอดเลยนะ
ค่ะโอเคค่ะ
แจ๋วเลย
โอเคค่ะ
ครับ
ก็พอดีว่า จะไปบ้านแฟนเนาะก็ไปเยี่ยมแม่
ครับ
ไปพักผ่อนอะนะคะก็วันนั้นเลิกงานช่วงเย็น ก็เดินทางกันช่วงประมาณ 2 ทุ่มอะค่ะ
ครับ
เตรียมตัวเลิกงานกลับมา ก็เดินทาง2 ทุ่มก็ใช้เวลาประมาณ7 ชั่วโมง ไปถึงก็ประมาณตีสาม ตีสามตีสี่เนี่ยค่ะ ก็พอไปถึงปุ๊บ ก็กินข้าวอะไรเงี้ยค่ะพักผ่อน
ครับ
ค่ะแล้วพอเช้าตื่นสักสายๆแล้วก็ตื่นมาใช้ชีวิตปกตินะคะพอ
อืม
ช่วงเย็นพอดีว่าแฟนอ่ะ เป็นคนชอบหาหนูหาปลา
ครับ
ค่ะมีโอกาสคือกลับบ้านที่ไรก็จะออกแบบนี้เป็นประจำนะคะ
อืมอืม
แล้วที่ว่าเย็นนั้นก็เลยเตรียมตัว
อืม
เขาก็เตรียมอุปกรณ์ของเขาเป็นปกติค่ะที่จะออกไปแต่เราอะด้วยพื้นฐานอะเป็นคนเด็กกรุงเทพเนาะก็จะเล่นกับปูนซะมากกว่าเราจะไม่ค่อย กล้าไปในที่มืดๆหนึ่งกลัวงูแล้วก็
ครับ
ชอบ มีความ sixth sense แบบสัมผัสเห็นอะไรแปลกๆก็จะไม่ชอบนะคะกลัวมากแล้วก็
อืม อืม
วันนั้นก็เตรียมตัวแฟนก็เลยเตรียมตัวไปแล้วแล้วพอดีว่าอาของแฟนก็ชวนไปกินข้าวที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้แฟนก็เลยต้องเอาเราไปด้วยเพราะว่าต้องพาไปกินข้าวบ้านย่าเนี่ย
อืม
ทีนี้เราก็ไม่อยากไปนะแต่แฟนบอกว่าไปเป็นเพื่อนเขาแป๊บนึงเขากลัวว่าเขาออกดึกแล้วเขาจะ
อืม
ไม่ได้หนูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาเราซ้อนท้ายไปด้วย
ครับ
มันก็จะเป็นเลี้ยวถนนใหญ่ใช่ไหมคะ
อืม
พอตรงไปตัวจะนึกออกเนาะสองข้างทางจะเป็นนาค่ะ
ครับ
ช่วงนั้นมันก็จะประมาณทุ่มหนึ่งแล้วค่ะมันก็จะมืดเนาะต่างจังหวัดอ่ะ
อืม
ก็ พอถนนใหญ่ปุ๊บมันก็จะมีทางเล็กอะค่ะเหมือนคันนาข้างๆนาอย่างเงี้ยค่ะแฟนก็ขับรถเข้าไป
อืม อืม
ลึกพอสมควรนะคะตามนาเลาะไปเรื่อย
อืม
ก็ไปจอดอยู่ตรงนาของคนในหมู่บ้านคนหนึ่งนะคะข้างนา
อืม
แล้วทีนี้แฟนก็ให้เรารออยู่ที่รถ เขาก็จะใส่หน้าไฟค่ะ พอคุณแจ้งนึกภาพออกเนาะมันจะเป็นแบบ
อืม
นากว้างๆโล่งแล้วก็มืดไปหมดอะค่ะ เหมือนกลางป่าเปรียบเทียบแต่แค่ไม่มีต้นไม้รกๆแล้ว
ครับ
แฟนก็ใส่หน้าไฟแล้วก็ทิ้งหน้าไฟไว้ให้เราอันนึงแล้วก็บอกว่า
อา
ถ้า มีอะไรเรียกเขาเนี่ยเผื่อเขาเดินไปไกลมันจะไม่ได้ยินเสียงกันเนี้ยให้เราเปิดหน้าไฟส่องแล้วเดี๋ยวเขาจะเห็นดวงไฟแล้วเขาจะรีบเดินกลับมาที่เรา
อืม
เราก็เลยบอกว่า โอเคโอเคคือตัดบทอะนะใจจริงๆอะเราไม่อยากอยู่ตรงนั้นเพราะเราไม่ชอบแต่แฟนบอกว่าประมาณครึ่งชั่วโมงเองสักพักเองแล้วเดี๋ยวค่อยไปส่งที่บ้านอาค่อยกินข้าวกันแล้วส่งเขากลับบ้าน
อืม ครับ
อันนี้ก็จอดรถแฟนก็เลยจอดรถมอเตอร์ไซค์คือตั้งขาตั้งคู่อะค่ะเราก็จะนั่งค่อมนะนั่งค่อมเหมือนเป็นคนขับอะค่ะ
อืม อืม
หน้าเราจะหันไปทางเดินตรงที่แฟนเดินไป
ครับ
ส่วนด้านหลังของเราอะค่ะ มันจะหันไปเยื้องไปทางซ้ายมือมันจะเป็นนานะคะแล้วจะเป็นหนองน้ำที่มันเป็นหนองน้ำขังอยู่อะค่ะ
อืม อืม
เขาก็จะมีประวัติความเป็นมาของเขากันนะแต่ว่า เราไม่ได้ฟังเพราะเราก็กลัวอยู่แล้วเราก็พยายามเล่นโทรศัพท์ไม่สนใจ
ครับ
แฟนก็จุดธูปไล่ยุงให้เราเราก็นั่งก้มหน้าเล่นไปอะค่ะ
อืม
สักพักหนึ่งเราก็ได้ยินเสียง จ๋อม
อืม
มันจะเหมือน ปลากระโดดใช่ไหมคะแต่เสียงที่เราได้ยินนะคะมันไม่ใช่อะค่ะ
อืมอืม อืม
มันเหมือนคนลุกจากน้ำอะค่ะคุณใจนึกออกใช่ไหมว่า
อืม
เสียงปลากระโดดกับเสียงคนลุกขึ้นจากน้ำอะมันต่างกัน
อืม
ทีนี้เราก็เริ่มใจแป้วแล้วแบบเฮ้ยมัน มันไม่ใช่เสียงปลานะแต่ก็พยายามหลอกตัวเองว่า
อืมอืม
มันเสียงปลาแหละแล้วก็หันไปมองนะส่องไฟไป
อืมมันมา จอมเดียวใช่ไหมฮะ
จอมเดียวค่ะคือจอมก่อนหน้านี้มันจะมีจอมเล็กๆที่เหมือนปลากระโดดคุณแจ๊คในกลางคืนมันจะนานครั้งที่จะมีใช่ไหมคะติ๊กติ๊กเบาๆแต่เนี่ยมันจอมแบบใหญ่ๆที่เหมือน
อ่าโอเค อืมอืมอืม อืม อืม
คนที่แบบตัวแบบร่างโลบาไม่ได้ใหญ่
อ่าโอเคเข้าใจอ่าอ่าอืม
ขึ้นมา
อืม
แล้วทีนี้เราส่องไฟไปมองแล้วตกใจแล้ว
อืม
เราก็เริ่มขนลุกแล้วเราก็หันกลับมานั่งเหมือนเดิม
อืม
ทีนี้ สักแป๊บเดียวค่ะเสียงเดิน
อืมอืม
เหยียบใบไม้อะค่ะเหมือน ใบไม้แห้งหญ้าอะไรเงี้ยมันก็จะเหยียบ
อืม
เราก็ตกใจหันไปมอง อ๋อก็ไม่เห็นได้ยินแต่เสียง
ครับ
เราก็เลยหันกลับมา
เสียงเดินที่ว่าเนี้ยคือมันเป็นเสียงฝีเท้าลักษณะของคนเดิน
พอ ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
อืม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 
ชัดเจนเลยคือแบบเรามั่นใจว่ามันใช่อ่ะ
อ่า
ถ้าเสียงหนูเหยียบมันจะอีกน้ำหนักหนึ่งใช่ไหมคะเสียงแมลง
ครับครับ
อันนี้มันเป็นเสียงฝีเท้าคนเหยียบ
เออ
ค่ะแล้วเราก็เริ่มกลัวแล้วมันไม่ใช่แล้วเราอยู่ไม่ได้แล้วแต่ก็พยายามแบบ
อืม
ไม่อยากงี่เง่าก็เดี๋ยวแฟนก็ว่าเราเพ้อเจ้อแล้วก็ยังนั่งเล่นโทรศัพท์ต่อ
อืม
ทีนี้พอนั่งเล่นโทรศัพท์ต่อสักพัก ก็มันก็จะ มันเหมือนลมวูบอะค่ะทั้งที่มันไม่ได้มีลมเย็นนะคะ
ครับ
มันจะเสียวสันหลังเหมือนมีคนมานั่งอยู่ข้างหลังเบาะรถมอเตอร์ไซค์
อืม
เราก็เริ่มแบบมันเริ่มกลัวแล้วพอดีบวกกับธูปอะค่ะพอดีมันจะหมดแล้วยุงมันจะเยอะ
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจลุกดีกว่า
อืม
สลัดความกลัวหยิบไฟแช็กว่าจะจุดธูปไล่ยุงให้มันไอ้นี่สักหน่อยก็หันไป
อ่า
ที่พอหันไป ตกใจมากเลยค่ะ
ครับ
ที่เบาะข้างหลังอะค่ะมันจะเป็นรอยน้ำ
อืม
แบบคือรอยน้ำเนี่ยมันไม่ใช่เอามือเปิดน้ำแล้วไปแปะไว้เฉยๆนะคะ
ครับ
มันลักษณะเหมือนมือที่เปียกน้ำแล้วเกาะที่เบาะเราลากลงมาค่ะ
อืมซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยมันไม่มีแน่
คือ ไม่มี100%ค่ะเพราะว่า
ๆเออ
ก่อนนั่งเรามองหมดแล้วคือยืนคุยยังยืนวนเวียนอยู่ตรงรถกับแฟนวางของวางไฟแช็กอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะนั่งคือมันไม่มีอะ
อ่า อ่า
แล้ว ทีนี้อากาศมันก็ไม่ได้เย็นไม่ได้หนาวแบบชนิดที่ว่า มันจะมีละอองหรือน้ำค้างได้ค่ะเพราะมันเป็นช่วงเวลาแค่ทุ่มเดียวแล้วมันไม่ใช่หนาวจัดอะค่ะ
ครับ อืม อืม
คือเราคิดทบทวนแล้วว่า มันหาความเป็นไปได้คือเราไม่อยากเพ้อเจ้อแต่มันไม่ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็เลยแบบไม่ไหวแล้วที่จะอยู่จุดนั้นอ่ะมันไม่ใช่แล้วก็เลยส่องไฟไปที่แฟน
อืม
แฟนก็รีบเดินกลับมา
อืม
พอแฟนเดินกลับมาแล้วก็ บอกแฟนว่าเนี่ยรอยอะไรไม่รู้แฟนมองหน้าเราแล้วก็ส่องไฟไป
อืม
มองหน้าเราเราไม่ได้พูดอะไร
ครับ
คือแบบรอยมันชัดอะอย่างน้อยเราก็ไม่ได้เห็นคนเดียวไงเราไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนเราเห็นเป็นรอยน้ำก็จริงแต่มันชัดมากอะค่ะ
อืม ครับ
เราก็มีพยานคืออย่างน้อยเราก็มีแฟนเราที่เห็นคราวนี้แฟนก็พยักหน้าแต่เขาไม่พูดอะไรเขาเป็นคนนิ่งๆเขาไม่กลัวเรื่องพวกนี้แต่เขาก็เชื่อนะเขาไม่ลบหลู่เขาเชื่อแต่เขาเป็นคนไม่กลัวทีนี้เราก็เลยบอกว่าเรากลับแล้วเราไม่อยู่แล้วยังไงเราก็ไม่อยู่จุดนั้นแล้ว
อืม ครับ อืม
แต่ในใจตอนที่เราเห็นรอยเนี้ยเราก็พูดกับเขาไปนะคะว่า ถ้ามาอย่าแบบอะไรแบบนี้เรากลัวแต่เราจะทำบุญไปให้แล้วกันนะจะทำบุญใส่บาตรไปให้เราสัญญาว่าเราจะใส่บาตรให้แล้วกันอาจจะคงจะลำบากใช่ไหมถึงได้
อา อา ครับ
มาให้เราแบบรู้เห็นเป็นลักษณะนี้
อืม
ก็เลยพูดกับเขาไปแบบนี้
อืม
แล้วทีนี้ย้อนกลับมาที่แฟนนะคะแฟนก็เลยเห็นว่าเราใจเสียแล้วกลัวก็เลยพาเรากลับบ้าน
ครับ
ทีนี้เราก็กลับบ้านละข้าวเครื่องไม่กินแล้วก็กลัวเลยบอกแฟนว่าไม่หิว
อืมอืม
แล้วพอแฟนส่งเราเสร็จแฟนก็ กลับไปต่อของเขานะคะไปหาหนูไปอะไรต่อทีนี้เราก็อาบน้ำสวดมนต์นอนนะพยายามไม่คิดอะไร
อืม ครับ
แล้วพอเช้าวันอีกมาค่ะ ก็นั่งคุยกับแฟน แฟนก็พูดกับเราว่าโอ๊ยน้ำค้างอย่าคิดมากเลยมันเป็นรอยน้ำค้าง
อืม อืม
เราว่ามันไม่ใช่ค่ะคุณแจ๊คก็เลยด้วยความที่ว่าเอาวะมันก็ต้องพิสูจน์
ครับ
เราก็เลยลองเอามือเราเนี่ยค่ะไปจุ่มน้ำมาที่รถมอเตอร์ไซคันเดิมเลยนะคะคันที่เรานั่งเมื่อคืน
อืม ครับ ครับ
แล้วเราก็เลยลองทำดู
อา
เราลองแปะไปถ้าแปะไปเฉยจะเป็นรูปนิ้วมือ5 นิ้วทีนี้เราเช็ดใหม่เช็ดให้แห้งแล้วก็ลองไปจุ่มน้ำใหม่แล้วลองลากดูอะค่ะ
ครับ อืม อืม
ลากเป็นรอยเดียวกันเลยค่ะ
รอยนั้นเลยถูกเปล่า
ใช่ค่ะใช่เลยรอยที่แบบว่า
มันไม่ใช่แบบรอยน้ำจาก การหยดของอันอื่นแน่ๆมันคือรอยน้ำที่มันมาจากมือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแบบนั้นเลย
เฮ้ย อา
คือแบบมันไม่ใช่แล้วตอนนั้นน่ะ
อา
ขอย้อนไปตอนเหตุการณ์นั้น มันถ้าน้ำค้างอ่ะมันจะต้องมีทั่วๆรถใช่ไหมคะเป็นแค่แบบเกาะนิดๆหน่อยๆ
อา อา ครับ
อันนั้นมันไม่ใช่มันเป็นแค่ที่เบาะจุดนั้นจุดเดียวแล้วก็เป็นตามรอยมือที่เราลองทำดูอะค่ะ
อืมๆ
ใช่แบบนั้นเลย
ครับ
ทีนี้แฟนก็พยายามพูดว่าลองค้างเราก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะแล้วก็มันไม่ใช่นะแต่ก็ไม่พูดแต่ก็ไปเล่าให้ญาติฟังไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาก็พูดกันว่านาตรงนั้นเป็นพอเราบอกจุดตำแหน่งอ่ะเขาก็จะแบบใช่เลยตรงนั้นมีประวัติความเป็นมา
อา
เหมือนแบบ ก็จะมีอย่างแบบคือเขาเป็นคนที่เจ้าของนาเก่าเสียชีวิตบ้างอะไรเงี้ยวิญญาณยังอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม
เขาก็เล่าคร่าวๆนะแต่ว่า
ครับ
หนูไม่รู้ว่าเป็นใครเราไม่ได้รู้จักคนพื้นเพไงแต่เราเล่าปุ๊บคนที่นั่นเขารู้เลยว่าเป็นใคร
อืม อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะแล้ว
ครับ
ทีนี้พอเช้าวันนั้นคุยกับแฟนเสร็จวันนั้นเขาก็แยกย้ายไปไหนกันหมดไม่รู้นะคะหนูพอดีได้มีโอกาสนั่งอยู่หน้าบ้านคนเดียว
อืม
ก็มี คนขายลอตเตอรี่อะค่ะตรงมาที่หน้าบ้าน
อืม
ใจเราตอนนั้นเห็นก็ไม่อยากซื้อเลยนะคะมันไม่ค่อยอะไรเรื่องพวกนี้เราก็ไม่ค่อยได้สนใจเนาะ
อืม
แต่เห็นเขาร้อนมาช่วยซื้อก็ได้เราก็เลยดึงมาคู่หนึ่ง
อืม
แล้วทีนี้อีกวันหนึ่งเราก็ได้เดินทางกลับกรุงเทพ
อืม
เราก็เลยลืมเรื่องที่เราเห็นที่เหตุการณ์ที่ร้อยเอ็ดไปค่ะที่บ้านแฟนอะ
ครับ ครับ
เราก็เลยลืมไปแล้วทีนี้วันนั้นได้ประมาณกี่วันเราก็นอนฝัน เห็นเงาผู้ชายดำๆค่ะมาทวงสัญญาพูดกับเราว่า
อืม อืม
ไม่ทำไมยังไม่เห็นใส่บาตรให้
อืม
คือมาเป็นเงาดำๆแล้วก็เหมือนเราลักษณะนอนเหมือนคนโดนอำอะค่ะ
อืม ครับ
ใช่แล้วก็มาพูดกับเราประมาณว่าทำไม ไม่เห็นใส่บาตรให้เขาตามที่สัญญา
อืม อืม
เราก็เลยบอกในฝันเราก็ตกใจแล้วว่าโอเคโอเคเดี๋ยวจะรีบใส่ให้นะขอโทษทีพอดีว่าเรากลับมาเรานู่นนี่นั่นเลยทำให้เราลืมไป
ครับ อืม
พอเช้ามาก็เลยใส่บาตรให้เขาอะค่ะกรวดน้ำทำทุกอย่างก็เลยนึกถึงเขา
ครับ อืม อืม
ก็คิดว่าเขาคงจะแบบ ลำบากอยู่ตรงนั้นมานานเนอะอาจจะแบบสื่อสารกับใครไม่ได้เราคงผ่านไปพอดีนะจุดที่เขาสื่อสารได้
อืม ครับ
ก็เลยใส่บาตรให้เขาปุ๊บคุณแจ็คใช่ไหมคะพอของเย็นวันนั้นนะคะ ลอตเตอรี่ออกอะค่ะที่ซื้อไว้ชุดหวยชุด2
อืม อืม
ใบค่ะถูกเลข3ตัวหน้าเลยค่ะ2 ใบคู่
อืม อืม อืมโชคดี
นั่นแหละค่ะ <laughs> ก็เลยนึกถึงเขาว่าเขาคงมาให้โชคขอบุญจากเราเนาะ
อืมอืม
ก็ใส่บาตรให้เขาอีกเรื่อยๆค่ะ
อืม ครับ
จนช่วงนั้นก็ยังมีปะปายที่ฝันถึงเขามั่งนะคะแต่พอหลังจากนั้นได้ประมาณเดือน2
อืม
เดือนนะคะเราก็ใส่บาตรให้เขาเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ก็ไม่เคยเห็นเขาอีกเลย
อืม
ค่ะ ก็ในเรื่องก็ประมาณนี้ค่ะอาจจะ
เท่ากับว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนแต่
เล่า ใช่ค่ะ
สัมผัสได้ถึงความผิดปกติก่อนระหว่างที่นั่งรอแฟนอยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์ปรากฏว่าได้ยินเสียงเหมือนกับลักษณะคนขึ้นจากน้ำ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะมันจะชัดใช่ค่ะชัดเลย
คนขึ้นจากน้ำนะครับแล้วก็มาเป็นเสียงเดินแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันมีรอยน้ำปริศนาที่มันเป็นลักษณะของการเอามือเปียกน้ำแล้วก็มาจับที่เบาะแล้วก็ลูด
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะเหมือนลักษณะคือ
อ่า
เหมือนกับว่าเขาเหมือนคนที่เกาะ ปาดขึ้นมาแล้วพยุงตัวดันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะลักษณะเหมือนกับเพราะมือมันน้ำมันลากไปลอยอยู่ค่ะเพราะเราลองพิสูจน์ทำอ่ะ
อืม อ่า ครับครับ
แต่เฉยๆมันก็ไม่ใช่ลากมาอย่างนั้นชัดๆเลยอะค่ะ
อ่าแล้วตอนที่แฟน
ใช่
บอกว่าตอนที่ตัวของคุณอ้อม บอกว่าแฟนเนี่ยจุดธูปไล่ยุงให้อ่ะตอนนั้นจุดธูปกี่ดอก
ค่ะ <laughs> ดอกเดียวค่ะ
นั่นไง
ก็คือแบบมันเราไม่ทันได้คือมันเป็นธูปที่เป็นของยุงโดยเฉพาะอะความคิดตอนนั้นคือในหัวเราก็
อ่า อ่า อ่า
ไม่ได้คิดเนาะคือแบบ เขาก็จุดกันประจำแล้วก็เลยว่าเออมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้งในหัวก็ไม่ได้คิดประมาณนั้นนะคะดอกเดียว
อ่า นี่แหละเพราะว่าความที่บางทีเราอาจจะไม่ได้คิดตรงนี้ เราก็จุดธูปหนึ่งดอกรู้ใช่ไหมว่าจุดธูปหนึ่งดอกคืออะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออมันอาจเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าไอ้การจุดธูปครั้งนี้เนี่ยเป็นการเรียกเขาหรือเปล่าแต่ตามความเชื่อของเราการจุดธูปหนึ่งดอกคือการจุดธูปไหว้ผีบอกผีอ่ะเขาอาจจะรับรู้ว่าหลังจากที่จุดธูปหนึ่งดอกแล้วเนี่ยเฮ้ยเหมือนเขามีสัญญาณว่าเขาต้องมาที่จุดจุดเนี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วจุดจุดเนี้ยมันมีธูปหนึ่งดอกพอดีแล้วมีตัวของคุณอ้อมอ่ะอยู่ตรงนั้นพอดีเขาก็เลยมาจูนติด แล้วคุณอ้อมก็ยังจะไปบอกเขาว่าเดี๋ยวจะทำบุญไปให้
ใช่ค่ะ
นี่แหละเขาถึงเหมือนเป็นพันธสัญญาอะไรบางอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออไม่เห็นผีแต่
น่าจะประมาณนี้
เรื่องนี้เขามาในความฝันเป็นลักษณะของผู้ชายเงาสีดำ
ใช่ค่ะคือตอนที่ลอยนั้นมันก็ชัดเจนเพียงแต่เราไม่เห็นตัวตน
เออ อ่า อ่า
แล้วก็มาในฝันอีก
ไปถามแฟนก่อนนะว่าตกลงรู้หรือไม่รู้ว่าจุดธูปหนึ่งดอกนี้
ค่ะ
ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเอานี้ <laughs> หยอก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 
ค่ะค่ะ
เออนะครับเขาอาจจะตั้งใจให้ตัวของคุณอ้อมหาความตื่นเต้นตรงนั้นก็ได้ไง
ค่ะ ใช่ค่ะตัวเขาก็มีนะเขาต่อไปว่าเขาไปเขาก็เจอบ้างแต่เขาเป็นคนไม่กลัวเขามีอ่ะเขาเห็นเป็นดวงไฟเป็นอะไรตามภาษาเขาเคยเล่าอยู่แต่เขาเป็นคนไม่กลัวแต่เขาใส่พานะเขาไปเขาใส่พาให้เราด้วย
เออ เออ ครับ เออ ฮะและไอ้ธูปตอนนั้นที่จุดเนี่ยมันไม่ใช่ธูปไล่ยุงจริงๆใช่ไหมมันเป็นธูปจริงๆเลยถูกป่ะ
เขาบอกไม่มีอะไร ธูปไล่ยุงจริงๆค่ะแต่ว่าคนที่นั่นเขาจะใช่เขาได้นิยมจุดไล่ยุงกันเป็นธูปแบบเป็นกลิ่นไล่ยุงโดยเฉพาะอะค่ะ
เอาเป็นธูปไล่ยุงจริงๆ อืม อ่าแต่ก็เป็นธูป
ใช่ใช่แต่ใช่แต่ก็เป็นธูป <laughs> ค่ะ
เออผมว่าผีหรือว่าวิญญาณเขาไม่รู้หรอกว่าธูปเนี้ยจุดสำหรับไล่ยุง
ใช่ค่ะคือเราไม่ทันคิดไงเรามาคิดประมวลเหตุการณ์หลังจากนั้นว่า
เออ อ่า
พลาดแล้ว <laughs> แล้วในที่มืดคือแบบมันมืดไปหมดเลยค่ะเรานั่งอยู่ในนากลางที่โล่งๆแล้วนั่งอยู่คนเดียวที่นั่งไปได้ไง
เอ อ ครับ เออนะเนี่ยไปถาม
ก็พยายามดูโทรศัพท์
ไปเคลียร์กับแฟนนะตกลงตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ค่ะแต่สิ่งหน้าที่เขาไม่เห็นรอยนี่เขาแบบว่า เขานิ่งนะเขามองรู้เหมือนว่าเขาพยักหน้าคือเหมือนกับพยักหน้าบอกกันเออมันใช่
เออ เออใช่สิเพราะว่าเขาอ๋อรู้อยู่แล้วว่าได้ผลด้วยได้ผล
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ
เออหยอกหยอกโอเคคุณอ้อมนั่นคือเรื่องราวของรอยน้ำปริศนานะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆคุณอ้อมที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android